พักดราม่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น แห่ซูมเสื้อคู่แม่เกด เรียกได้ว่ามีประเด็นให้ได้ติดตามกันทุกวันจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับสาวเจนนี่ รัชนกสุวรรณเกตหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ กับเรื่องราวดราม่าที่มีมาให้ติดตามกันอยู่ตลอดเลยล่ะค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ สาวเจนนี่ก็โดนดราม่าจากกรณีเนื่องจากเก้าเกริกพลนักร้องหนุ่มที่ไปร่วมร้องเพลงกับสาวลิลลี่ค่ะ เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมกับสาวเจนนี่ เรื่องผลตอบแทนนั่นเองนะคะ ล่าสุดค่ะ ทางเพจ Facebook น้องเจนนี่ก็ได้ออกมาอัปเดตผ่านทาง Facebook Story นะคะ ด้วยการโพสต์ข้อความระบุว่าเดินหน้าปรับปรุงแก้ไข ทำความดีมีน้ำใจสู้ต่อไปเพื่อคนที่ยังอยู่ ทั้งยังโพสต์ภาพของเจนนี่ แฟนหนุ่มเนเงินเจตรินศรีสังค่ะ และศิลปินในค่ายได้หมดถ้าสดชื่น ขณะที่เข้ากราบสักการะศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ขอพรก่อนขึ้นแสดงคอนเสิร์ตในคืนนี้ แวะกราบสักการะศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่คืนนี้เจอกัน แฮชแท็ก คอนเสิร์ตเจนนี่ลิลลี่ ฟุกกับปาล์ม น้องโฟน น้องทน น้องฝ้าย น้องมาร์ค งานน้อยหน่าปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ท่ามกลางบรรดาแฟนๆที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายเลยล่ะค่ะ ทั้งในแง่บวกแล้วก็แง่ลบนะคะ และเมื่อลงภาพไปนั้นก็กลับมีบรรดาแฟนคลับเข้ามาถามค่ะ ถึงเสื้อคู่สีแดงที่แม่เกดนะคะใส่กับชายหนุ่มอีกคนว่าตกลงแล้วความสัมพันธ์มันคืออะไรล่ะค่ะ เรียกได้ว่างานนี้นะคะก็คงต้องรอเจ้าตัวละค่ะ นั่นก็คือแม่เกดออกมาให้สัมภาษณ์เพื่อความกระจ่างอีกครั้งนะคะ และถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ